เด็กมีอวัยวะครบ ออกจากท้องแม่เนี่ยมีเซลล์อยู่เป็นพันล้านล้านเซลล์อะจากเซลล์เดียวเนาะมีครบทุกอวัยวะเลย นั่นคือการสร้างตัวเองของคนเนี่ยสร้างจากเซลล์เดียวขึ้นมาเป็นทุกอวัยวะ โดยใช้ growth hormone อย่างน้อยนะครับที่เรารู้นะ เพราะฉะนั้นเมื่อมันเสื่อมเมื่อไหร่เนี่ยไอ้ร่างกายใช้กระบวนการเดียวกันน่ะสร้างขึ้นมาใหม่ก็คือซ่อมมันนั่นแหละ นี่คือกระบวนการง่ายๆ แต่เราต้องรู้ว่ามันจะซ่อมต่อเมื่อมี growth hormone อย่างน้อยเนาะแล้ว growth hormone เนี่ยมันเกิดเมื่อเราหลับลึกพอ ซึ่งเราวัดได้หลับลึกอ่ะแต่หลับลึกมันยาก เราก็ใช้น้ำมันกัญชาให้พอดีของแต่ละคนเนี่ยมันก็หลับลึกวัดได้ นี่หลับลึกเนี่ยถ้าเราไม่ใช้น้ำมันกัญชามันจะยาก วิธีแรกที่ใช้ได้ก็คือวิธีออกกำลังกายอย่างหนักนะครับ คุณไปเข้าโรงยิมอย่างหนัก หรือว่านักกีฬาอาชีพวันนึงซ้อม ห้าหก ชั่วโมงนะครับ พวกเนี้ยหลับดีแน่นอนเพราะออกกำลังกายอย่างหนัก ประจำ คุณทำไหวไหมล่ะ เพราะฉะนั้นนักกีฬาอาชีพเนี่ยตอนเป็นนักกีฬามันต้องฝึกซ้อมนะครับ เพราะว่ามันเป็นอาชีพของเขาต้องฝึกซ้อมไม่ซ้อมอ่อนซ้อมมันไม่ได้ลงสนามหรอก เพราะฉะนั้นมันจะนอนดี มันก็แข็งแรงไงไม่มีโรค แต่ว่าพอเลิกกีฬาอาชีพเนี่ยมันไม่ซ้อมแบบนั้นมันเหนื่อย มันก็เลิกซ้อม มันก็หลับไม่ดีเหมือนเดิม สุขภาพมันก็แย่ เห็นไหมครับว่านักกีฬาอาชีพอะหลังเลิกเป็นนักกีฬาอาชีพเนี่ยสุขภาพมันแย่ทุกคนแหละ เพราะว่ามันหลับไม่ดีเหมือนเดิม เพราะไม่ออกกำลังกายหนัก